นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ หนึ่งในอาการที่น่ากลัวที่สุดที่เกิดจากความบกพร่องของระบบเบรกก็คือ อาการเบรกไม่อยู่ หรือที่เรียกว่าเบรกเฟดนั่นเอง โดยอาการนี้สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งเบรกประเภทดรัมเบรกและดิสเบรก โดยอาการของเบรกเฟดนั่นคือการที่เราเหยียบแป้นเบรกลงไปแล้ว แต่จานเบรกหรือดิสเบรกสามารถสร้างแรงต้านได้น้อยลง หรืออาจจะไม่มีแรงต้านเลย ส่งผลให้รถยนต์มีระยะเบรกที่มากขึ้น หรือในกรณีที่แย่ที่สุดก็คือเบรกไม่อยู่เลยก็มี ระบบเบรกนั้นเป็นระบบที่เปลี่ยนพลังงานการเคลื่อนที่ให้กลายเป็นพลังงานความร้อน ระบบเบรกจึงเป็นระบบที่มีความร้อนสูงเป็นอันดับ2รองจากเครื่องยนต์ และความร้อนจากเจ้าปัญหานี้เองที่กลายมาเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดอาการเบรกเฟด อาการเบรกเฟดนี้สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งรถใหม่ รถเก่า รถแต่ง หรือแม้กระทั่งรถแข่ง โดยอาการเบรกเฟดที่เกิดขึ้นจากความร้อนนั้น สามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ได้แก่อาการเบรกเฟดที่เกิดจากผ้าเบรก และอาการเบรกที่เกิดจากน้ำมันเบรก 1. Mechanical Fade อาการเบรกเฟดที่เกิดจากผ้าเบรก ผ้าเบรกแต่ละแบบสามารถทนความร้อนได้ไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับวัสดุและส่วนผสมของเนื้อผ้าเบรก ความหนาของผ้าเบรก รวมไปถึงอายุการใช้งานของผ้าเบรกด้วย เมื่อมีการใช้งานเบรกอย่างหนักหน่วง จนทำให้ผ้าเบรกร้อนเกินปกติแล้ว มันก็จะเริ่มละลาย ขณะที่ผ้าเบรกเริ่มละลาย มันจะปล่อยก๊าซออกมา และก๊าซเหล่านี้จะปกคลุมหน้าผ้าเบรก ส่งผลให้ผ้าเบรกไม่สามารถสัมผัสกับจานเบรกได้ เมื่อสัมผัสไม่ได้ก็จะไม่สามารถสร้างแรงเบรกได้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นในกรณีที่ถึงแม้ว่าเหยียบเบรกไปแล้วเต็มที่แล้ว แต่รถก็ไม่สามารถมีท่าทีจะลดความเร็วลงเลย ขณะที่รถยนต์เกิดอาการเบรกเฟดที่มีต้นเหตุมาจากผ้าเบรกหลอมละลาย คนขับจะสามารถรับรู้ได้โดยกลิ่นไหม้จากกลุ่มก๊าซซึ่งเกิดจากการละลายของผ้าเบรกนั่นเอง และถ้าหากว่าเริ่มได้กลิ่นไหม้ในลักษณะนี้ ประกอบกับเริ่มรู้สึกว่ารถมีระยะเบรกเพิ่มขึ้นทั้งๆที่กดแป้นเบรกด้วยน้ำหนักเท่าเดิม อันดับแรกเลยให้เราเผื่อระยะเบรกให้มากขึ้นเป็นเท่าตัว และถ้าเป็นไปได้ให้จอดรถพักชั่วคราว เพื่อให้จานเบรกและผ้าเบรกมีอุณหภูมิเย็นลงสักพักก่อนครับ 2. Fuel Fade อาการเบรกเฟดที่เกิดจากน้ำมันเบรก หลายๆ คนอาจจะงงว่าน้ำมันเบรกมีผลต่อสมรรถนะการเบรกด้วยหรอ มันส่งผลให้เกิดเบรกเฟดได้อย่างไร น้ำมันเบรกก็คือของเหลวชนิดหนึ่ง ซึ่งของเวลาทุกอย่างบนโลกนี้ล้วนสามารถเปลี่ยนสถานะกลายเป็นไอ ซึ่งถ้าเกิดเราให้ความร้อนจนถึงจุดหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าจุดเดือด ของเหลวที่อยู่ในภาชนะใดๆ ก็จะกลายเป็นสถานะไอ และระเหยสู่บรรยากาศโดยทันที ปกติแล้วน้ำมันเบรกโดยทั่วไป มีจุดเดือดประมาณ 230 องศาเซลเซียส น้ำมันเบรก DOT 5 มีจุดเดือดสูงสุด 260 องศาเซลเซียส ถ้าหากว่าเราใช้เบรกอย่างต่อเนื่องแล้ว ความร้อนที่เกิดขึ้นจากการเสียดสีกันของจานเบรกและผ้าเบรก จะทำให้น้ำมันเบรกที่อยู่ในท่อทางเดินมีอุณหภูมิสูงขึ้น และถ้าหากว่าอุณหภูมิดังกล่าวสูงกว่าจุดเดือดของน้ำมันเบรก ทีนี้ก็บอกลาไซโยนาระได้เลยครับ เมื่อความร้อนในท่อทางเดินน้ำมันเบรกมีค่าสูงจนกระทั่งน้ำมันเบรกกลายสถานะเป็นไอแล้ว เมื่อเราเหยียบแป้นเบรกก็จะพบว่ามันยุบลงไปได้ง่ายกว่าเดิม ซึ่งเป็นผลมาจากการที่น้ำมันเบรกกลายเป็นไอ และไม่สามารถถ่ายแรงไปยังกดลูกสูบได้นั่นเอง ส่งผลให้ระยะเบรกเพิ่มขึ้น หรืออาจจะไม่สามารถหยุดรถได้เลยก็เป็นได้ เมื่อใช้ไปนานจุดเดือดของน้ำมันเบรกจะลดลง เป็นผลมาจากการที่มีไอน้ำเข้าไปปะปนกับน้ำมันเบรกนั่นเอง ซึ่งในกรณีนี้ถือว่ามีอันตรายมากกว่ากรณีแรก และมีแนวโน้มว่าจะไม่สามารถหยุดรถได้ค่อนข้างสูงมากๆ และที่สำคัญก็คือว่าเราจะไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้เลยว่าอาการเบรกเฟดในลักษณะนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ จนกระทั่งจังหวะที่เราได้เหยียบเบรกลงไป แล้วปรากฏว่าเบรกหายไปเสียแล้ว วิธีแก้ไขเบื้องต้นหลังจากเกิดอาการเบรกเฟดในกรณีนี้คือ ให้ค่อยๆย้ำเบรกอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้น้ำมันเบรกที่เก็บอยู่ในถังพัก ไหลลงมาทดแทนส่วนที่กลายเป็นไอ และเมื่อหยุดรถแล้วให้จอดพักข้างทาง ขนาดหนึ่งเพื่อให้อุณหภูมิโดยรวมของระบบเบรกเย็นลงสักพักหนึ่ง ถึงแม้ว่าตัวจานเบรกเองจะสามารถสร้างแรงเสียดทานได้อย่างมากมาย แต่ถ้าไร้ซึ่งการระบายความร้อนที่ดีแล้ว ก็ไม่แคล้วต้องพบเจอเหตุการณ์เบรกเฟดอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นระบบเบรกที่ดีต้องมีความสมดุลระหว่างการสร้างแรงเสียดทานและการระบายความร้อน การขับรถในสภาวะที่ต้องใช้เบรกอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่นการขับขึ้นลงเขา จะทำให้มีโอกาสเกิดเบรกเฟดได้ง่ายกว่าปกติ เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรละเลยและบำรุงรักษาระบบเบรกอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำมันเบรก ความหนาของผ้าเบรก รวมไปถึงความหนาของจานเบรก ควรตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนขับเดินทางในระยะไหล เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราอยู่บนรถนั้น ชีวิตของเราจะถูกฝากไว้กับระบบเบรกนั่นเองครับ